สวัสดีค่ะ พบกันเช้าวันพุธที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เมื่อวานราคาทองคำแกว่งตัวในกรอบค่อนข้างจะแคบนะคะ เคลื่อนไหวที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ดอลลาร์ แต่ช่วงกลางคืนก็มีแรงซื้อกลับเข้ามานะคะ เราก็ขึ้นไปตรงแนวต้าน หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์ ปิดตลาดมีแรงเทขายทำกำไรนะคะ ปิดตลาดที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด ดอลลาร์ บวกเพิ่มขึ้นมา สองจุดสองสี่ ดอลลาร์นะคะ ช่วงประมาณทุ่มครึ่งนะคะ สหรัฐอเมริกาเปิดเผยตัวเลขยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนเดือนกันยายนนะคะ ปรากฏว่า เอ่อ ลดลงไป หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็แย่กว่าที่ตลาดประเมินไว้นะคะ ตลาดประเมินบอกน่าจะเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเดือนก่อนนะคะ และถ้าเกิดเราดูยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนนะคะ เดือนกันยายน ถ้าเกิดไม่รวมอาวุธแล้วก็เครื่องบินเนี่ย ปรากฏว่าก็ลดลงไป หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็เป็นอัตราที่ต่ำที่สุดในรอบ แปด เดือนนะคะ ตรงนี้ก็สะท้อนนะคะว่าการลงทุนนะคะในพวกสินทรัพย์ถาวรนะคะ การลงทุนในเครื่องจักรเนี่ยแนวโน้มอาจจะลดลงนะคะ ส่วนช่วงประมาณ สามทุ่มนะคะ สหรัฐอเมริกาเปิดเผยตัวเลขดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนตุลาคมปรากฏว่าออกมาดีกว่าที่เราประเมินไว้เยอะนะคะ เพิ่มขึ้นจาก แปดสิบเก้า ในเดือนกันยายนนะคะ เป็น เก้าสิบสี่จุดห้า นะคะ ดีกว่าที่เราประเมินไว้เยอะทีเดียวนะคะ ตลาดประเมินบอกน่าจะออกมาประมาณ แปดสิบเจ็ด นะคะ ตัวเลข เก้าสิบสี่จุดห้า นะคะ สูงที่สุดในรอบ เจ็ด ปีเลยทีเดียวนะคะ อาจจะทำให้มีแรงเทขายทองคำออกมาในช่วงที่ประกาศตัวเลขดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ หลักๆเนี่ยนักลงทุนก็คงรอดูผลการประชุมเฟดนะคะ ที่เริ่มขึ้นตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ แล้วเราก็จะทราบผลคืนวันนี้นะคะ ช่วงประมาณตีหนึ่งนะคะ ผลการประชุมนะคะ ตลาดประเมินบทสงสัยนะคะ คาดการณ์ว่าเฟดก็คงจะยุติมาตรการ คิว อี ในการประชุม ครั้งนี้นะคะ แต่ที่สำคัญนะคะ ก็อาจจะเป็นคำแถลงนะคะ ของประธานเฟดเจเน็ตเยเลนว่าจะมีการส่งสัญญาณที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยหรือเปล่านะคะ ความหมายหมายถึงว่าจะกำหนดระยะเวลาชัดเจนในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกหรือเปล่านะคะ ว่าจะเป็นช่วงเวลาไหนนะคะ ซึ่งก่อนหน้านั้นนะคะ คำแถลงของเจเน็ตเยเลนนะคะ ก็จะใช้คำพูดว่าเฟดเนี่ยก็ยังตึงอัตราดอกเบี้ยต่ำเป็นระยะเวลาหนึ่งนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีการถอนมาตรการ คิว อี ออกไปแล้วนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ ก็คิดว่าการส่งสัญญาณขึ้นอัตราดอกเบี้ยก็มีมีผลนะคะ กับตลาดหุ้นมีผลกับทองคำเหมือนกันนะคะ ถ้ามีการส่งสัญญาณเนี่ยก็จะ อาจจะส่งผลลบกับราคาทองคำ นะคะแต่กรณีที่ไม่มีการส่งสัญญาณนะคะเราก็ยังใช้คำพูดเหมือนเดิมเนี่ยนะคะก็คงช่วยหนุนราคาทองคำได้ระดับหนึ่งนะคะแต่ก็คงไม่ได้ปรับขึ้นมากมายนะคะ เมื่อวานเราเห็นราคาทองคำนะคะช่วงเช้าเนี่ยปรับตัวลงเข้าใกล้ ตรง หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ ดอลลาร์นะคะก็มีแรงซื้อกลับเข้ามานะคะ โดยเฉพาะช่วงกลางคืนนะคะ ก็ต้องบอกว่าภาพทางเทคนิคเนี่ยก็อาจจะยังไม่แตกต่างจากเมื่อวันก่อนๆเท่าไหร่นะคะแนวรับตรง หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์เนี่ยก็ยังเป็นแนวรับที่ค่อนข้างจะสำคัญนะคะถ้าหลุดจากแนวรับตรงนี้ก็จะมีแนวรับถัดไปที่ หนึ่งพันสองร้อย ดอลลาร์นะคะส่วนแนวต้าน ด้านบนนะคะ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า ถึง หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ดอลลาร์นะคะ ก็คิดว่าน่าจะมีแรงขายกลับออกมานะคะถ้าผ่านขึ้นไปได้จริงๆเนี่ยแนวต้านถัดไปก็คือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะคะ การลงทุนใน Gold Future เนี่ยก็คงยังแนะนำเหมือนเดิมนะคะปรับตัวลงมา หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์ก็ยังเป็นจุดที่น่าซื้ออยู่นะคะจุด cut loss ให้ไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า ดอลลาร์นะคะต้องต้องเรียนว่า ในส่วนของ ยอดนำเข้านะคะทองคำของจีนจากฮ่องกงเนี่ยในเดือนกันยายนก็ถือว่าเป็นระดับที่ค่อนข้างสูงนะคะแล้วก็มีรายงาน ยอดขายนะคะเหรียญทอง ตัว American Eagle ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ปรากฏว่า ออกมาเดือนตุลาคมนะคะก็ยังไม่ไม่ทั้งเดือนเนี่ยประมาณ หกหมื่น ออนซ์นะคะก็บอกว่าเป็นตัวเลขสูงที่สุดนะคะนับตั้งแต่เดือนมกราคมนะคะก็ยังถือว่ามีความต้องการทองคำนะคะที่เป็น physical gold อยู่เหมือนกันนะคะ ส่วนตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้นะคะก็ยังคง เดินหน้าปรับตัวขึ้นต่อเนื่องเป็น วันที่สองนะคะหลักๆเนี่ยก็ขึ้นขึ้นตามตลาดหุ้นต่างประเทศนะคะ เมื่อวานนี้ก็จะเห็นมีการเปิดเผยตัวเลขยอดค้าปลีกของญี่ปุ่นนะคะก็ออกมาดีกว่าตลาดคาดการไว้นะคะ ส่วนในประเทศของเราเองนะคะก็ตอนแรกบอกว่าเป็นห่วงว่าตัวเลขการส่งออกของไทยเดือนกันยายนจะออกมาไม่ดีนะคะปรากฏว่า ช่วงเย็นๆนะคะเปิดเผยออกมาแล้วนะจริงๆมีกำหนดว่าจะเปิดเผยวันนี้ช่วงเช้านะคะตัวเลขออกมาถือว่า ดีนะคะกว่าที่ตลาดประเมินไว้ตัวเลขขยายตัวจากที่ตลาดประเมินบอกน่าจะติดลบนะคะก็ยัง มีปัจจัยบวกเรื่องนี้อยู่นะคะหลักๆก็เหมือนกับทองคำนะคะรอดูผลการประชุมเฟดเป็นหลักนะคะ เมื่อวานนักทุนต่างประเทศ ขายสุทธิออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะตัวเลข สองพันสามร้อย ล้านบาทนะคะ ส่วนนักลงทุนสถาบันนะคะซื้อสุทธิเข้ามาตัวเลขเหมือนกันเลย สองพันสามร้อย ล้านบาทนะคะ แต่ที่น่าสังเกตและก็น่าสนใจนะคะก็จะเป็นตลาดอนุพันธ์นะคะที่นักลงทุนต่างประเทศ ซื้อสุทธินะคะใน เซ็ต ห้าสิบ Index Future เยอะมากเลย เจ็ดพันห้าร้อยแปดสิบสอง สัญญานะคะเมื่อวานก็จะเห็นว่า เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะคะซีรีส์เดือนธันวาคมปรากฏว่าเพิ่มขึ้นถึง แปด จุดนะคะก็เพิ่มขึ้น ในปริมาณที่มากกว่าเซ็ตห้าสิบนะคะเซ็ตห้าสิบเมื่อวานขึ้น ห้า จุดนะคะส่วนหนึ่งก็คือต้องบอกว่าตัวฟิวเจอร์เดือนธันวาคมก็ก่อนหน้านั้นก็เทรดต่ำกว่านะคะหรือว่า discount ตัวเซ็ตห้าสิบไปค่อนข้างจะเยอะนะคะราคาต่ำกว่าทางทฤษฎีพอสมควรทีเดียวนะคะณตอนนี้ราคาต้องบอกว่าก็ใกล้ๆกับทางทฤษฎีเรียบร้อยแล้วนะคะ มองว่าตลาดหุ้นไทยวันนี้นะคะก็คงอาจจะรอดูผลการประชุมเฟดเป็นหลักนะคะแนวต้าน หนึ่งพันสามสิบ จุดนะปิดตรงนี้พอดีนะคะอาจจะมีแรงเทขายออกมาเล็กๆน้อยๆนะคะ อ่อนตัวลงมา หนึ่งพันยี่สิบ จุดนะคะเข้าเปิดซื้อรอบใหม่ได้นะจุดคัทลอสให้ไว้ หนึ่งพันสิบ ถึง หนึ่งพันสิบห้า จุดนะคะผ่าน หนึ่งพันสามสิบ จุดขึ้นไปได้นะคะก็อาจจะมีแนวต้านถัดไปประมาณ หนึ่งพันสี่สิบ จุดค่ะสำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ